เฮ้ย fucking bitch
เอาเรื่องว่ะภารกิจหลักภารกิจใหญ่มาถึงมือพวกเราแล้ว จงรับมันไว้ซะ
เซ็ต
ฆ่าเจสันไฟ
จงรับมันไว้ซะ
เหมือนจำได้เล่นแบบชิวๆอ่ะ
ขอบคุณมากครับแตงโดเนชั่นนะพี่เดี๋ยวผมเอาไปซื้อก็ได้ทำไมพี่ซื้อให้ไม่ได้วะ
รีบรีบรีบเลยรีบรีบโทรหาทอมมี่ก่อนก็ได้เฮ้ยกูเจอบ้านทอมมี่ว่ะ เฮ้ยมันต้องตัดไฟก่อนนะคนเนี้ย ตัดเสร็จกูไม่หายาแจ็คกูวิ่งไล่หวดเลยนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
กูว่าหวดแป๊บเดียวก็หลุดแล้วหน้ากากมันอ่ะ
ตู้ไฟ ตู้ไฟแม่งไม่อยู่ติดบ้านนะพี่แม่งอยู่ติดกระต๊อบ แปลก
บ้านทอมมี่อยู่ริมน้ำอ่ะแจ็ค
ใครอยู่ตรงบิดอ่ะใครอยู่ตรงบิดอ่ะ
กูอยู่ตรงแคมป์ แคมป์
บ้านหลังหน้าจะมี machete เริ่ม stream มาเท่าไหร่แล้วพิมพ์ uptime ดูได้เลยครับ
เจสันไฟ
เฮ้ย
มีฟังก์ชันเช็คเวลานะฮะ
ฮัลโหล
น้ำมันก็มีอ่ะ
ได้ skill สองแล้ว
อ่ากูได้ยาแล้ว
เฮ้ยใครอยู่บ้านทอมมี่อะโหล มีคนอยู่บ้านทอมมี่
โอเคกูได้ machete แล้วพร้อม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 มากเลยตอนเนี้ยอยู่ไหนกัน
ริมน้ำเลยข้างบนสุด
ริมน้ำบนสุดเหรอโอเคบ้านที่มีสองสองบ้างปะ
โอเค ไอไอไอคนนี้โทรหา
Anyone out there?
ทอมมี่ละ
You have to come to Camp Crystal Lake. Bring a gun.
กำลังไป
Oh God, he's killing us. Jason's alive.
เซ็กซี่ชิบหายเสียงมันอะ
Please help us.
Very good my friend. Hey
มึงอยู่กับเพื่อน สองคนใช่ไหมเจ
do you want to kill Jason?
มึงมีมึงมีไอ้นี่เหรอเจมึง กดอะ
Do you want to kill Jason?
มึงกดมามีไอ้นี่เหรอทอกกี้อะ
มีมี
แต่ผมเห็นได้ยินเสียงพี่เจนะ
คนละแวกรอบข้างได้ยิน
เจสันอยู่กับเฟิร์สนะ
ผมไม่ได้อยู่ใกล้พี่เจเลยอะ
พี่ชัยวอกกี้พี่มี
ผมก็มีวอกกี้
ปาเจเขาได้ของครบยัง
ดิว ฮะ
เจสันอยู่ตรงห้องน้ำอ่ะ
ได้ครบยังอะของอะ
น้ำ
เนี่ยอยู่บ้านทอมมี่ถึงบ้านทอมมี่แล้วเนี่ย
นี่ไง
ยายาอะไรชื่อว่าแล้วเนี่ยยา
มามามา ทอมมี่อยู่ไหนเฟิร์สบอกประมาณจุดสังเกตดิชื่อหมู่บ้านหรืออะไร
เจ เจสันเนี่ย
อะไรเจสันอยู่ตรงห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำเป็นไง
เออ
spring water เจ
เฮ้ยเอ้ย no map ไปสัตว์
เดินตรงไปเลย
ผู้ชายขาเลาะนี่หว่า
น้ำไหม
เดินตรงไปเดินไปเก็บ map ก่อนมั้ยล่ะเนี่ยผ่านพอดี
แป๊บนึงแป๊บนึง คือเข้าไปหามาเชเต้ดีกว่าวะเบสบอลไม่ช่วยอะไรวะ
เอาเบสบอลมาแลกผมพี่
มึงอยู่ไหนอะดิว
เนี่ยไอ้ซ่อมริมแม่น้ำเนี่ยพี่
โอ้โหย
แถวแถวรถอะรถฟ้าพี่อยู่ตรงไหนอะ
เองมาตรงบ้านนี่นะที่มันเขียนว่าฮิลฮิลบรุกอะในบ้านหลังเนี้ย มี
งั้น
พี่ไปแล้วพี่ได้แล้ว
ผมอยากได้เบสบอลอะ
ก็เบสบอลอยู่หลังนี้แหละที่บอกอะป้าแจ็คเฮ้ยเจอแล้วมาไล่เฟิร์สอยู่
โอ้
มาดิ แจ็ค
เลาะเลยพี่
ข้างหน้าเลย เฟิร์สมึงถืออะไรอะ
กุญแจ
เดี๋ยวต้องหาบ้านเข้าอ่ะ
ฮะ
ต้องหาบ้านเข้าตัวเนี้ย
หลังนู้นหลังใหญ่นี่ซ้ายมือนี่
มันโล่งไอ้เหี้ย
นี่
เออกำลังไป
โธ่
Come on เจ สัน come on
Come on เจสัน come on
มันโล่งเว้ยไอ้เหี้ย
กูล็อกให้หลังนี้ไม่มีคนฟาร์ม ตรงนี้พังประตูเร็ว
ล็อกเลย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 
ล็อก มีเบสบอลอยู่ข้างในด้วยตรงนี้
เสียดายจันเตอร์ไม่อยู่
ล็อกหน้าหลังกันนะฮัลโหล
โอเค
เตอร์มันบอก
มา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 
เตรียมตัวเลยมึง สอนหน่อยดิเฮ้ย
มีเบสบอลสองอัน
มันบุกเร็วมันบุกเร็วมันบุกเร็ว
เก็บยาวนึงดิ
Come on
Come on เจสัน Come on
บอล
เข้าประตูหลัง
ดูหลังเหรอ
น่าจะหลัง
ดูประตูหน้าไว้เฟิร์ส
ได้ยินเสียงเท้าอยู่อะ
วางแถบปะประตูหลังเจสอนสอนสอน
มึงอย่าไปดีดิ มันเห็นมึงน่ะ
เออ ไม่พลาดไม่พลาดเดินหนีไปแล้วไม่พลาด สวยเจสวย
โดน
โดนลุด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 
เฮ้ยหลุดเลย
เฮ้ย
เก็บแล้ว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 
หลุดเลยหลุดเลย ไปเลยแจ็คเดี๋ยวกูนี่ถ่วงให้
ผมอยู่ตรงแคมป์
กูใช้เป็นบอลถ่วงให้
หาเบสบอล
ไหนเบสบอลเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้เจเบสบอลอยู่ไหนวะในบ้านเนี่ยไอ้เฟิร์สมาแลกกูดิ
เออตันตันตัน
ต้มสดใหม่จากเตานะพี่
เบสบอลอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบอลที่กูว่า
อาเจเบสบอลอยู่ในบ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
มาแจ
มีมีกันนึง ห้องห้องห้องขวาสุดนู่นน่ะ
ขวาสุดไหนวะ
ห้องนี้ไงขวามือมึงเนี่ย
สวัสดีพี่เอมมี่
ตรงเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหลบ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 
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนว่าบ้านอยู่ไหน
เหี้ยโคตรอึด
เอ่อ ดิวมา regroup กับพี่
โดนโดนโดนเฟิร์ส
ยื้อยื้อ
มีใช่ไหม
พยายาม stun ให้มากที่สุดนะให้นานที่สุดนะโอเคปะ
ผมอยู่ตรงแคมป์ฮิลบุ๊กนะพี่
เออ
พี่กำลังไปตรงรถด่วนเปล่า
ไอ้เหี้ยเฟิร์สเฟิร์สอาวุธกูหมดว่ะ
ใช่ใช่ตรงรถด่วน
โอเคพี่กำลังไป
โคตรอึด ย้ายบ้านเหรอเฟิร์ส
มาเต้ตรงนี้เจ
กูถือ machete อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยตันไง
วางแผนนะเจแล้วล่อล่อให้นานที่สุดนะ
มา
งั้นไปบ้านเล็ก
ดิวมามาเดินหาพี่
บอกแล้วบอกแล้วเจ
เฟิร์ส
บอกแล้วบอกแล้ว
พี่
ได้อาวุธกับพี่
บ้านเล็กขวาเห็นปะ
พี่โยน
ทางขวาทางขวา
ไปไหนแล้ววะ
มาเอา
เอา
ไปไหนแล้ววะเจ
กดแซดค้างดิ
ไม่รู้มันไปไหนอะ หลังนี้เลยหลังนี้เลย
มีคนออกเกมด้วย
เดี๋ยวไปดูข้างบนกันก่อนพี่
แป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดพี่เจอไอ้ประจงประแจอะไรมันจะดีกว่านี้นะ
Oh lol, there's Jason.
พี่ดูให้ โอเค
ไอ้เหี้ยกูอึดจัดแหละตอนเนี้ย เดินฟันสองสามทียังไม่เป็นไรเลยยังวิ่ง
เจยา ยานี่เจ
ฮะ
ผมมีมีดแต่ไม่มียา
มึงมีมีสองอันเหรอเฟิร์ส
เออ
โหแล้วใครเปิดไม่ปิดวะเนี่ย
ปรีทิ้งเฮ้ยเฟิร์สเราต้องไปตายแล้วเนี่ยมึงเจอกันยังแจ็ค
ยังยังยังกูเดินเช็คอยู่ว่าอยู่ด้านบนหรือด้านล่างกูยังไม่รู้
เอ้ยเจสัน
รอไว้ก่อนเจ
ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันหายไปเลยอ่ะ
ใช่เหรอ โอ้ย
กูกลัวเพื่อนตายก่อนไงแล้วจะ fail เนี่ย
มีแต่ machete ว่ะ
ปั๊บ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 ปั๊
เจอไหม
Shane.
บปั๊บ
ไม่มีพี่อยู่ข้างล่างบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอยู่ข้างล่างว่ะ
บ้านอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ตรงถนน
บ้านอยู่ข้างล่าง
มึงจะเกิดข้างบนอ่ะทอมมี่
กู เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูมึงอยู่ข้างบนกันเหรอ
ใช่กำลังกำลังออก
บ้างเพื่อนมันนิ่งมากคือแบบมันไม่เหมือนเฮ้ยมีมีคนทางขวาเหมือนจะวิ่งหนีอะไรอยู่ ตรงนี้เฟิร์ส
ดูไว้ ไปเดี๋ยวเราวิ่ง
วิ่งไปโคบมัน
ผ่าป่าลงไป
ได้พี่
พี่โอ พี่โอเข้ามาว่ะเฮ้ย
ใช่
พี่โอจะเนียนนะเนี่ย
แบ็ค stream มาอยู่แต่เมื่อกี้ลืม
เฮ้ยเจอแล้วเฟิร์สเฮียมันจะฆ่าเพื่อนคนนั้น
God, you scared the shit out of me.
ไอ
Oh
ไอวีเวลยู
my. Help me!
Don't die my friend don't die don't die
Boy, I'm not in the cupboard.
don't die don't die
I'm not in the cupboard, boy. Oh my god, what?
don't die
กด shift เลย
don't die don't die
คลิปเลยเหรอ
เออเจดูมันไว้ถ้าเกิดมัน warp มาบอกนะจะได้พัก stamina
เหี้ยตายแล้วไอ้สัตว์มันตายไปแล้ว
จบแล้ว
ถึงถึง Spring Water แล้ว
ไอ้เหี้ยคนนั้นมันตายไปแล้วอ่ะแจ็ค
มันจะเป็นทอมมี่ป่ะเนี่ย
ผู้หญิงมันตายแล้ว เดี๋ยวเราพักบ้านนี้ก่อนดีกว่าดิ
ได้ได้
โอ้ย
แล้วพี่เจกับพี่เฟิร์สยังไม่ตาย
แล้วมันจะเป็นทอมมี่ไหมเนี่ย
ไม่แน่วะ
ก็นั่นแหละที่ผมกลัว
มึงต้องคุยกับมันกูว่าคนนี้คนนี้คุยง่ายมันคุยกับกูอยู่เมื่อกี้
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวลองดู
อ่ะเฟิร์ส
เราไม่มีอาวุธ stun เลยว่ะ
อืม
stun
ตันสอง
ไอ้ใครก็ได้ตายคนหนึ่งตรงนั้นอ่ะ
ได้ได้
แล้วก็ตามมาสมทบที่ Spring Water เลย
โอ้ yes
เทยาดิ
อุ้ยไอ้เหี้ย
Oh shit! Oh my god, is that a dead body?
ยา กูมี กูมีอยู่อ่ะ
What happened?
ต้องตายหนึ่งคนเพื่อได้ทอมมี่ออกมาเหรอ
เออตายเลย
จังหวะนี้มันบั๊กนะเว้ยถ้าตายอีกสองอ่ะอาจจะเป็นทอมมี่คนที่สามมันจะเป็นทอมมี่
นี่พี่โอมาแล้วคน
ไอ้เฟิร์สตายเลยเดี๋ยวกู
ทหารกัน
ได้ได้โอเค
ล่า
Holy shit! Is that a dead please?
ไป
No!
ดิวไปเลยเรามีหน้ากากแล้วเราเข้า
ครับ
ข้างล่างใช่ไหมเหรอ
บ้านเลย
มันเป็นน่ะ
ล่าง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 
ถ่วงเวลาให้
มันเป็น
ขอให้เฟิร์สเป็นทอมมี่เยอะโอ้ยมันเป็นว่ะคนนั้นอ่ะ
เพื่อนเป็นเพื่อนเป็น
ฮัลโหลเฮ้ยกูไม่มีท็อกกี้ว่ะรอบเนี้ย
ฟัก กูมีกูมีคุยกับมันเอง
คุย
คุยดิคุยดิแต่ถ้ามึงอยู่ใกล้ killer มันได้ยินนะ
อยู่ใกล้
What?
มันก็
เฮ้ยกูอยู่ใกล้กับมันมากอ่ะ
Who's
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
ตันสวย
ไอ้เฟิร์สตายอ่ะเมื่อกี้
เออ
เออเฟิร์สมันยอม
ทอมมี่เกิดบน
เกิดไม่ยอมไม่ล้มง่ายๆหรอกไอ้เหี้ย
ทอมมี่เกิดบน
เฮ้ยทอมมี่ do you do you want to kill Jason
Where?
เออ รู้เรื่องไหม
K.
เขามีหูหนวกว่ะเหรอ
Where are you?
เฟลอีกว่า
หนวก
มันบอกว่า where are you ว่ะมึงตอบว่าไง วะ
Where are you
บอกว่าบอกว่าข้างล่างอ่ะ E E
เอ
เข้าไป่เลยดิวเข้าไปเลย
อ you go to spin water
ทิ้งอันนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวพี่เอาขวานเออไปเข้าไปพี่เอาไป
จะนัดเจอตรงไหน
Spring Water นัดนัดเจอมัน Spring Water เลย
spring water
Spring Water camp
you know
Okay, yeah, okay, I'm going.
โอเคโอเค
มันบอกมาหลังไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ย้อยแม่เย็ด
เดี๋ยว
เฮ้ยหมอยอะ
ปักโอ เค
What the fuck
ไปพร้อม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 
วูเลี้ยวซ้าย
เจอย่าเพิ่งตาย
ก็ไปแล้วไอ้เหี้ยบ้านล็อกยังวะ
ล็อกแล้ว
โอเคเฟิร์สมีแถบด้วย
วินวอเตอร์
เบอร์เสิร์ฟว่าไอ้สัตว์
เจมึงอยู่กับมันใช่ไหมตอนเนี้ย
อยู่เลยอยู่เลยเออ
โอเคโอเคสวย
รอให้ทอมมี่ไปก่อน
เอาแล้วทอมมี่อ่ะ
กอก
ดิวมีมีวอกกี้กดคุยกับมันดิ
ติดแท็บติดแท็บเจมส์ติดแท็บ
Change pick change pickaxe
ถามมันว่า where are you นี่นี่ข้างหน้าแล้วป่าวะไม่ใช่คนนี้มันอยู่นานแล้วว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่อนี่ไงนี่นี่กลางถนนกลางถนนถนน
มาแล้วมา
Yep, yep.
เฮ้ยทอมมี่ทอมมี่
มา
come come here
คนนี้ friendly คนนี้คุยได้
เอ่อ take กับ machete เอ้ย take กับ axe
โอ้ยเยอะ วิ่งมาแล้
โอเค
ว
อย่ายิงผมนะพี่แจ็ค
เออที่กูอยากเปลี่ยนอาวุธมาตอนนี้
แจ็ค
Come on
ฮะ
double kill
เดี๋ยวเป็นคิว
กูไม่ใช่มึงไอ้เฟิร์ส
พี่เจรอด
Come on กำลังล่อมามึงเก็บชุดยังไงดิว
Here.
ไม่เห็นนี่หว่า
Follow me follow me
ดิวเก็บชุดยัง
Okay.
เก็บแล้วนี่ไงใส่อยู่เนี่ย
โอเคโอเค
มาแล้วของอ่ะของมึงอยู่ไหนมึงล่อมาเลยเจ
พร้อม
มึงมึง
พร้อมอ่ะตรงนี้เอา
เอ้ย you ready my friend
เฮ้ยเจตามมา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  ตามมา follow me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  มาแล้วเจสันไฟเฮ้ยมันบิงมาบิงมา
you ready you ready อ้า เกือบไอ้สัตว์เกือบอุ้ย
ว้าวเรียบร้อย
สวยสวยสวย nice shoot my friend
เฮ้ยทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่
ทอมมี่ อีอีอีทอมมี่อีอีอี
อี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  เย้
Oh my god
เกือบไม่ทันอ่ะแม่ง เอ้ ย
Good job my friend
จบจบจบ
สุดยอดเจสันไฟ
beautiful
เอา
ทำทำได้
ได้ครับพี่
เกือบพี่เจ
โอ้โหโคตรเท
เกือบแล้วเจทอมมี่อยู่โคตรไกลไอ้สัตว์ถ้าวิ่งสะดุดสักรอบหนึ่งไม่ทันนะเนี่ย
่ ยังทันน่ะ เออ
เย้วันนี้เราฆ่าเจสันไฟเปิดเกมว่ะ
วู้ฮู้
เย้ ศพแรกของเลยนะเจสันไฟ
เมื่อกี้จังหวะที่แก๊ปพี่เจแล้วพี่เจ
Come on.
พลาด
จี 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 จีแมน
Nice
สวนเลยอะ
Nice.